ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน ก็มาพ้อกันนะครับ มื้อนี้นะเดี๋ยวเอา2ตัวล่างรัฐบาลนะครับ2ตัวล่างรัฐบาล มาให้เบิ่งนะครับ2ตัวล่างนะสูตรนี้ผมจะเอา จากดับก่อนนะครับ ดับ2 4 5 6 7นะ เรียกดับ2 4 5 6 7ดับไป5ตัว นะครับ อันนี้คือดับ นี้เป็นเด่นก็จะเหลืออยู่ 1 3 8 9 0นะเป็น1 3 8 9 0คือตัวเด่นนะครับ1 3 8 9 0ที่นี่ <coughs> ดับหลัก10 <coughs> ขอโทษหลายๆดับหลัก10นะผมจะเอาดับหลัก10ดับหลัก10ก็คือ ดับ10ล่าง2เดี๋ยวนะ2 8 3 5 7แล้วก็4ทีนี้นะครับ หลัก10นี่มันดับไปแล้วเพราะฉะนั้น8ก็น่าจะอยู่หลักหน่วยนะครับถ้าว่าเป็น8นะ เพราะฉะนั้นผมจะเอา8ตั้ง8ตั้งให้เป็นหลักหน่วยก่อนนะครับ8นะถ้า8มา8จะอยู่หลักหน่วย3มา3อยู่หลักหน่วย5ติดดับทุกหลักอยู่แล้ว นะ4ติดดับทุกหลัก7ติดดับทุกหลัก2ติดดับทุกหลักก็เหลือ3กับ8นะครับ เหลือ3กับ8ทีนี้3กับ8มันต้องมาหลักหน่วย ถ้า3กับ8มาหลักหน่วยเราก็จับเลยนะครับ1 8 1 8 98 08 3ถ้าเกิด3มา3มันดับหลัก10แต่มันอยู่ในเด่นถ้า3มากับ3ก็ต้องอยู่หลักหน่วยก็จะเป็น1 3 9 3 0 3นะ แล้วก็18ถ้าจะจับให้มันครบคู่ ก็ต้องเป็น19นะครับ19 98จับไปแล้ว18 19 13 98 93ที่นี่ มาไล่เบิ้งดับไอ้ตัวนี้ออก17เนาะ17 2 3 4 5 6 7 8 9 0 7ก็เป็น8เป็น9 0 1 2 3 4 5 6 3 9 9 3ออกได้นะครับ8โอเคบติดดับ นะครับเพราะฉะนั้นนะเลขล่างนะเลขล่าง1 9 1 8 1 3 9 8 9 3 0 8แล้วก็03อีกตัวหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเป็น7ตัว7ตัวที่นี่ ถามว่าไอ้19 18 13 98 93 08มันเด่นบ่เด่นนะครับ เด่นกับ ที่ผมเคยบอกไปนะ ผมบ่ได้มาไอ้ มาบวกให้เบิ่งไอ้นั่นนะ ใช้10ล่างนะครับ10ล่างบวกหน่วยล่างเท่ากับเลขเด่นแล้วนะครับ7บวก1เป็น8ได้8901คือเลขเด่นนะ เดี๋ยวเบิ่ง เห็นไหม1บวก8เป็น9ได้901ออก14นะครับเข้าที่เลข1 1บวก4เท่ากับ5ได้5 6 7เข้าที่เลข5 4กับ5เป็น9ได้901ออกที่17นะครับวันนี้1บวก7เท่ากับ8ได้8 890นะได้890คือเลขเด่นนะครับ ให้ติด890ไว้นะครับ เด่นล่างนะ8 9 0เดี๋ยวจังไปเบิ้งแต้มนะครับแต้มเดี๋ยวผมสิมาให้เบิ้งทีหลังนะแต้มมันหันมันหลุดเด้ แต้มบ่เข้านะครับมันก็เลยพาให้เฮาหลุดไปนำนะเลขใหญ่นี่ เลขยากพอสมควร นะให้ติด890ไว้เด้อไอ้เลขล่างนะครับ ให้ติดเลข พี่น้องก็ไปย้อนเบิ่งเองนะครับ ไอ้สูตร เด่นล่างนี่ก็ได้หรือว่าพี่น้องมีสูตรเด่นสูตรวิ่งตัวเดียวก็ว่ากันไปนะ ก็ให้พี่น้องไปเบิ้งนะครับ มันสิกับมันก็สิมีหลุดอยู่เด้ นะครับ อันนี้ออก15นะพี่น้องเห็นบ่15 1บวก5เท่ากับ6ได้6 7 8ออก97นะครับ9กับ7เป็น6ออก39 6 7 8นะผมไม่ได้ยืดให้ถึง4จังหวะนะหลุดงวดนี้แล้วก็3กับ9เป็น12ได้2 3 4ออกที่73นะ7กับ3เป็น10ได้เลข0 0 1 2ออก19นะครับ9 1บวก9เป็น10ได้เลข0ออกที่05 0บวก5ได้5ออกที่5 6 6 5บวก6เป็น11ได้เลข1ออกที่18นะครับ1บวก8เป็น9ได้9 0 1ออก14นั่นแหละ1บวก4เป็น5 5 6 7ออกที่4 5 4บวก5เป็น9ได้9 0 1อย่างประมาณนี้นะครับ อันนี้คร่าวๆนะเป็นเลขล่างนะครับเพื่อมีลอตเตอรี่มากกับพี่น้องก็หยิบจับไว้นะครับ นะ อาจจะเป็น98หรือว่า93ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันเด่นอยู่890แต่หนึ่งนี่ ก็มันอยู่เด่นตัวนี้นะแต่หนึ่งก็ บางที่มันเคยมาซ้ำนะครับจัง18แล้วมาออก14จังซี่17มันอาจจะเป็น19ก็ได้นะอย่าทิมคือกันไอ้18 19นี่ก็ได้17ออกไปแล้วนะจะเป็น18 19เลขคู่มือมันออกตะพื้นตะพื้ของมันนะ แต่ส่วนตัวผมอยู่ดีผมเด่นอยู่พี่แล้ว98 93 08 03นะเดี๋ยวจังว่ากันนะครับเดี๋ยวผม สิเบิ่งแต้มกันแต้มบ่ทันได้เบิ่งอยู่นะ อันนี้เป็นรัฐบาลเด้อ ให้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพี่น้องที่ว่าไอ้ อันนี้คือบ่ลงไอ้รัฐบาลแนวทางรัฐบาลในเบิ่งแน่ว่ะ วันที่อะไรฮะ 1/7/64 เนาะ นี่นะครับ98 93 08 03 เป็นชุดเด่นนะครับ บ่ต้องไปคิดอย่างมากมายนะบ่ต้องเอาไปหลายสูตรนะครับเลข เดี๋ยวพี่น้องสิปวดหัว นะ รัฐบาลผ่านไปนะมันก็มีสูตรอยู่เบิดนั่นแหละแต่ว่าผมบ่ทันได้ลงปานใด เอาคร่าวๆนะเพื่ออยากซื้อลอตเตอรี่นะครับ2ตัวล่าง98 93 08 03นะ ทีนี้ <coughs> ผมสิมาแถม เป็นประจำ ฮานอยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ ก็บางคนก็ได้บางคนก็บ่ได้นะบางคนก็ว่า อาจารย์บ่มีที่ซื้อนะครับ ก็คือ ตัวเลขนะครับที่มันเข้านะ ฮานอยนี่เป็นฮานอยมัดรวมนะครับซื้อได้ทุกฮานอยนะครับเลขผมนี่ จริงมันออกหลายไอ หลายฮานอยก็นี่อยู่ นะแต่ผมเอามาให้เบิ่งบ่เบิดดอกนะครับ อันแรกนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ผมก็ พอได้แจวอยู่นะ น้อยเฉพาะกิจนะครับ68193ออกที่81ตรง93ตรงนะครับ ที่นี่มาน้อยไอ้ปกติน้อยพิเศษเท่านี้ลดไป2น้อยนะกลับมาเข้าที่น้อย VIP นะครับตรงที่73นะ กะ4น้อย ทั้งหมดนะครับ สำหรับแต่ไอ้ถ้าเกิดผู้ใดไอ้เล่นในเว็บก็สิหลายกว่านี้หรอกค่าน้อยน้อย น้อยสามัคคี น้อย อิหยังอีกล่ะน้อยซีดีคุณนะมันมีเบิดน้อยซีดีก็ยังไปออกอยู่นะแต่ผมบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะครับน้อยซีดีออกอิหยังบุ ผมได้อยู่ ได้แจวอยู่นะครับ ก็สมมติว่าซีน้อยนี่น้อยแรกถือบนถือล่างแล้ว <coughs> เขามีทุนนะครับน้อย2บ่มาบ่เป็นหยังน้อยที่3ก็บ่มาเนี่ยกลับมาเข้าน้อย4เขาก็ยังได้ทุกขึ้น มันก็ยังดีกว่า บางท่านนะครับก็ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ โอ้ยว่ะ มื้อนี้เบิดมือบ่ทันเข้าจักน้อยจักหุ้นอยู่ว่าซั่น เลขผมนะครับ ซื้อได้ทุกน้อยทุกอันนั้นเลยนะครับขอให้เป็นฮานอยหรือว่าไปเล่นเลขอันอื่นก็เข้ากันเด้ หวยลาวเมื่อวานออกหยัง ลาวสตาร์หยังอะนะ มันซื้อได้นะครับเลขผมนี่มันไป เข้าได้เบิดนะ แล้วก็สำหรับแนวทางนะครับแนวทางฮานอยเดี๋ยว ลืมเขาเบิ่ง ID LINE เจ้าของอยู่พี่น้องไลน์มาว่าเขาบ่ได้ว่าซั่น สำหรับ ฮานอยเด้อฮานอยวันนี้ นะ นี่ละ ต้นฉบับต้องเป็นจังซี่ <laughs> ฮานอยวันที่22แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ 22/6/64 นะ กะ เดี๋ยวสิให้แนวทางไว้เบิ่งแต่หลายตัวพอสมควรนะเลขก็ได้ แต่ว่าก็ซื้อได้ทุกอัน บ่ขาดทุนดอกเป็นแบบตรงนะครับ71 72 73 74 81 82 83 84 68 79แล้วก็24นะ อันนี้เป็นฮานอยนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ออกไปแล้วเด้ไอ้ ไปละ81ออกไปแล้วนะเมื่อวานนี้ก็ได้แต่ว่าอย่าไปทิมนะครับเลขผมนี่ออกแล้วออกอีก73ออกไปแล้ว81ออกไปแล้วนะแต่ว่ากระซื้อละมันคนละน้อยมันคนละมือมันคนละอันนั้นกันนะครับ นี่เป็นฮานอยเด้อ แล้วก็ ID LINE นี่ ผมไม่ไปพี่น้องว่าเข้าบ่ได้นะเข้าบ่ได้ก็เพิ่ม ด้วยเบอร์โทรนะให้เพิ่มเข้าเบอร์โทรแล้วก็การขอเข้ากลุ่มฮานอยก็ว่ามานะครับผมให้เข้าฟรีนะช่วงนี้นะ แล้วอีกจักหน่อยมันจะได้หาค่ากาแฟกันอยู่ <laughs> นะ แต่ว่าบ่ต้องโทรก็ได้ดอกว่ากด คันโทรมาผมก็บ่ได้รับดอกนะครับเพราะว่าต่างคนต่างโทรมากัน คนเป็นร้อยเป็นพันเนาะให้ผมรับผมก็รับบ่ได้นะครับมันสายมันบ่นั่น ให้เพิ่มด้วยเบอร์โทรก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนมาแล้วก็ บอกว่าขอเข้ากลุ่มฮานอยเด้อ กลุ่มฮานอย นะผมสิดึงเข้าฟรีนะครับ พี่น้องเพิ่นอยู่ในกลุ่มเพิ่นฮู้ดีอยู่ว่าเลขผมเป็นแบบใดนะครับ โอเคนะครับน้อยก็ลงให้แล้วแล้วก็เอา2ตัวล่างมาฝาก นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้แล้วเนาะแล้วจังว่าพ้อกันนะ คลิปหน้าว่าสิเอาหยังมาให้เบิ่งแต่น้อยนี่ผมสิปิดท้ายให้ทุกมื้อนะครับสำหรับท่านที่ยังบ่ได้เข้ากลุ่มนะ สำหรับท่านที่ยังบ่ได้เข้ากลุ่มฮานอยเดี๋ยวผมสิลงอาร์ตท้ายให้ทุกมื้อนะครับแต่ว่าไอ้ หัวข้อหลักก็ลงเลขใหญ่ไปก่อนนะ มื้ออื่นนี่อาจจะเป็นเอาแต้มเอาหยังมาให้เบิ่งนะครับเป็นเลขใหญ่นะ เอาหาเงินซื้อเลขใหญ่ก่อน ผมว่าฮานอยนี่เล่นง่ายกว่านะครับเท่าที่ผมเล่นเลขมานี่ เลขใหญ่นี่กินยากอยู่พอสมควร นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ